มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาจุ๋มปอยเด้งคนเดิมมาเสิร์ฟเรื่องราวชวนยิ้มให้คุณผู้ชมชมแล้วล่ะค่ะและทำตามที่สัญญากันไว้เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกแป๊บเดียว <laughs> ไม่นานสัญญาก็ต้องเป็นสัญญาสิคะที่บอกว่าจะพาไปดูวิธีการทำน้ำตาลสดวันนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะกว่าจะได้ความหอมและรสชาติหวานบรรจวนใจต้องทำกันยังไงรอช้าอยู่ใหญ่ไปสิคะไปชม จากที่จุ๋มได้พูดคุยกับพี่มนัสเจ้าของร้านมนัสน้ำตาลสดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางคล้าคุณพี่มนัสบอกกับจุ๋มว่าลงมือทำเองทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ใช้ไม้ไผ่หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผะองปีนขึ้นไปบนต้นตาลนู้นแล้วก็ใช้มีดปาดตาลหรือดอกของตาลโดยการเก็บน้ำตาลจะทำได้สองช่วงเวลาค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะคือเช้าและเย็นเมื่อปาดตาลแล้วก็รอให้น้ำตาลสดหยดลงกระบอกเองดูสิคะโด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 ปีนขึ้นไปก็น่าหวาดเสียวแล้วนั้นหนูหนูอย่าทำตามนะลูกต้องอาศัยทักษะและก็ความชำนาญจริงๆจากนั้นนำน้ำตาลสดในกระบอกไปต้มให้เดือดประมาณ
Okay.
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็พร้อมเสิร์ฟความหวานแล้วล่ะค่ะ
เราต้องกรองเขากรองเชื้อออกเห็นไหมมันมีเปลือกไม้ครับเปลือกไม้
อ๋อ อ๋อมันมีเปลือกไม้นะคะ
ครับผมมีเปลือกไม้ นี่ผมจะทำให้ดูนะครับ
โอ้ เดี๋ยววันหนึ่งนี่นะคะพี่ขาทำได้กี่ขวดกี่แก้วกี่อะไรคะเท่าไหร่คะ
ครับผม วันหนึ่งตอนนี้ก็เต็มกระทะนี่แหละครับประมาณสี่ห้าสิบต้นเหมือนกันครับ
สี่ห้าสิบต้น พี่ขาไอ้ฟองฟอดเนี่ยมันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เสียใช่ไหมคะไอ้ฟองฟอดฟอด
ครับ ไม่เสียครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของแท้ต้องต้องออกเกิดฟองต้องต้องมีฟองครับผม
ถ้าไม่ฟองนี่คือ
มันก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ
ของแท้คือมีฟองนะคะคุณผู้ชมของปลอมเนี่ยคือไม่มีฟองแสดงว่าผสมน้ำตาลถูกไหมคะ
ครับผมครับของผมเห็นไหมครับของผมผมผมหวานนุ่มนวลใช่ไหมครับ
ผสมเอา อ๋อเนี่ย นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาการทำน้ำตาลสดกว่าจะได้ความหวานของน้ำตาลสดมาได้ดื่มกินก็ต้องผ่านขั้นตอนมากมายเช่นเดียวกับความรักถ้าหากอยากเจอรักที่มีค่าก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ใจโอ้โหวิววิวไปก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาขอตัวไปเติมความหวานเข้าร่างกายของจุ๋มก่อนครั้งหน้าจุ๋มจะอาสาพาไปยิ้มกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะจุ๊บจุ๊บ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย